ค่ะ รถกำลังมานะจ๊ะ ค่ะ มาถ่ายมุมนี้มากนะคะ น่าจะสวยนะคะ มุมนี้นะคะ มุมนี้น่าจะสวย เราก็มาอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นภาพที่น่าจะสวยงามมาก โอ้โห งามจริงๆ เป็นภาพที่สวยงาม อ้าว แล้วเขากลับทำไมล่ะคะ เราก็ต้องกลับกล้องสิคะ กลับตามนะคะ อ้าว ถ่ายนะคะ เขาถอยหลังให้ปุ๊กนะคะ แหม ได้ใจเลยนะคะ ฮะ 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 ถอยไปถอยมา แหม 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 คนขับรถก็เนาะ <laughs> พวกเพื่อนๆมาแล้ว พวกเพื่อนๆมาแล้วนะคะ กำลังเดินมา นู่นกางร่มกันมานะคะ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ค่ะ นี่นะคะ อันนี้เพิ่งตีไปได้แค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวก็จะตีใหม่อีกนะคะ ก็จะตีใหม่ เดี๋ยวก็ถ่ายไปหลายๆคลิปนะคะ เดี๋ยวก็จะไปคัดเอานะคะ ไปคัดเอาที่ภาพที่มันสวยๆนะคะ แต่ปุ๊กว่าภาพนี้นะคะ สวยนะคะ สวยงามมากนะคะ กล้วยกำลังออกเครือนะคะ นี่นะคะ ค่ะ ขี่รถมาเลยนะคะ พ่อ อ๋อ พ่อค่ะ มีกี่นาทีแล้ว สองนาที มันจะมีไหมเนี่ยปูเนี่ย ค่ะ มีบรรยากาศนะคะ น้ำเยอะมาก ค่ะ สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ